แม่งเอ้ยเจ็บชิบชิบหายเลย โอ้ย เราพลังเดี๋ยวไปล่างมาไททันไปบุกมา ไปปลอมตัวเป็นปลาบาเลยดีกว่า เยอะเยอะเยอะทุกคนทุกคนไม่ไม่ไม่มันมันผิดมันผิดเรื่องมันผิดเรื่อง โอเคครับวันนี้เราก็จะมาทำสรุป <coughs> ตัวละคร ซี วี ซี ครับ ตัวละครนี้ผม ทุกคนตัวละครนี้จะอยู่ในแก๊งเออในแก๊ง พระเอกด้วยนะครับ แล้วอันอันดับที่ถูกเลือกไปก็คือ อันดับตัวละคร <coughs> cvc8 ครับ นะครับใน cvc8 ก็จะอยู่ตรงนี้ครับ บนข้างข้างหลัง ที ดับเบิลยู ใช่ <coughs> มาเดี๋ยวเรามาทำประวัติเลยครับ ฉันได้สร้างเอเลี่ยนตัวหนึ่งไว้ เป็นเอเลี่ยนที่ตอนโตจะเป็นมนุษย์ เหมือนกับเรา งั้นเหรอ แล้วแกก็ มาให้ฉันดูสิว่าเอเลี่ยนมันเป็นแบบไหน ก็ตรงหน้าแกเลยสิ ไหนดูดิ ฮะ แล้วเอเลี่ยนสายพันธุ์นี้มันไม่อันตรายเหรอ มันอันตรายมึงอ่ะ แล้ว <coughs> ทำไมแกให้มันอยู่ <coughs> ทำไมแกไม่ให้มันอยู่ อืม ไม่ให้ไม่ให้กักทำไมแกไม่กักขังมันอ่ะ ฉันก็ขังมันได้นะ ฮะ อะไรวะ ไม่ มันมาแล้ว พวกแกได้ตายแน่ ไม่ ฉันต้องรีบวิ่งหนี โอเค เดี๋ยวข้ามพวกมันเรียบร้อย เหลือแค่ต้องรีบวิ่งหนี เดี๋ยวมีเจอคน มีคนจับได้ เออ สรุป จูจะรู้จะรู้เฮ้ยตกใจมันใครมันนอนอยู่ ใครมันนอนหัวโดอยู่ตรงนี้เนี่ย เราเก็บไปแล้วกัน เขาน่าจะ หลงทางมา โอเค ให้เขานอนตรงนี้เลยแล้วกัน เฮ้ยนี่แกเป็นใครเนี่ย แกพาฉันมาทำไม เฮ้ย อย่า อย่าหยุดหยุดหยุด หยุดด้วยว่าหยุดหยุดหยุดฉันเห็นแกสลบช็อกเลยมา งั้นนายอยู่อยู่บ้านฉันไหม ฉันเห็นนายหลงทางมาใช่ไหมนายหลงทางมาใช่ไหมใช่อ่ะ ฉันอยาก ฉันอยู่ ฉันจะอยู่เป็นครอบครัวนายก็ได้ เพราะว่าฉันไม่มีใครอยู่เลยฉันเหงา ฉันมีแค่เออที ดับเบิลยู เฮ้ยฉันมีแค่ mnk ฉันมีแค่ mnk อยู่ด้วยกันสองคน มีสมาชิกใหม่มาก็ดีนะ อะไรเปื้อนๆวะเนี่ย เฮ้ย น้ำหกอ่ะ ไม่เป็นไร <coughs> ไม่เป็นไร เออ mnk ก็อยู่ในห้องน้ำเขาชอบเล่นน้ำอ่ะ เขาสาดน้ำมาโดน โอเคครับ เดี๋ยวฉันไปซื้อ เออ ไปซื้อผัก ไปซื้อปลาแซลมอน ไปซื้ออะไร ไป ไป ไปซื้ออะไร ไปซื้อกับข้าวมาทำกิกับข้าวมาทำอาหารกินนะ โอเคครับ กลับมาแล้วเหรอครับ คุณ ที ดับเบิลยู เฮ้ย นี่ใครอะครับ คุณ ที ดับเบิลยู อ๋อ อันนี้เหรอ คนนี้เหรอ เขาเป็นเด็กน้อย เขาเป็นหนูน้อยที่เขาบอกว่าเขาถูกพ่อ พ่อ พ่อเขาทิ้งอ่ะ พ่อเขาชื่อว่าชาโด เขาถูกพ่อเขาทิ้งอ่ะ ฉัน ฉันก็เลยเก็บเขามาเลี้ยง <coughs> เขาชื่อว่าโซนิก เป็นหนูน้อยน่ารัก งั้นเหรอ เราจะได้มีครอบครัวเยอะไง ครับครับครับ ว้าวสาดน้ำสาดน้ำแป้วว้าวว้าวว้าวเฮ้ย ที ดับเบิลยู เฮ้ย เฮ้ย ไอ้โจร ที ดับเบิลยู นี่ใครเนี่ย โอ้ อะไรอะ ไอ้ ไอ้นี่มันนี่ ไอ้นี่มันเป็นตัวสีดำน้ำเขียวอ่ะ อ๋อ อันนั้นเหรอ เป็นคน เป็น เออ เป็นเพื่อนเราอ่ะ เขาอายุสิบเก้าเหมือนเราเลย อ๋อ ฉันเก็บเขามาเลี้ยงอ่ะ เอ้ย ฉัน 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 เออ ช่วยเขามา เห็นเขานอนสลบอยู่ เขาหลงทางมาใช่ครับครับ โอ้โอ้โอเคโอเคโอเค กับโซนิกด้วยนะ ไอเม่นนั้นอ่ะ ไอเม่นตัวสีฟ้าน่ะ ตัวน้อยๆอ่ะ โอเค โอเค มีครอบครัวเยอะด้วยดิ โอเค นายชื่อโซนิกใช่นะ ส่วนนายล่ะ ผมชื่อ cvc8 ครับ ฉันชื่อ mnk เดี๋ยวฉันพาทัวร์บ้านฉันเอง ห้องแรกคือห้องทีวีนะ คุณ ที ดับเบิลยู ครับ ว่าไง เดี๋ยวผมออกไปเดินเล่น เดี๋ยวฉันออกไปเดินเล่นก่อนนะครับ โอเค ดูแลด้วยล่ะ ดูแลตัวเองด้วยล่ะ cvc8 โอเค ลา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  โอ้วิววิววิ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  โอ้ยปึ้งปึ้ง นายมาชนฉันทำไมนี่ ขอโทษครับ ขอโทษครับ <coughs> ฉันจะยกโทษให้ แต่มีข้อแม้ นายจะต้องมาเข้ากลุ่ม แล้วเข้ากลุ่มหน้ากากดำกับฉัน เฮ้ย ตอนเข้านอนที ดับเบิลยู ก็บอกว่าหน้ากากกลุ่มหน้ากากดำอันตรายมาก เป็นโจรหนึ่งนี่นะโกเกม ฉันเป็นหัวหน้ากลุ่มหน้ากากดำโกเกมชนฉันก่อนนี่นะ แกก็ต้องชดใช้ โอเค ก็ได้ครับ แก แกมีเสื้อไหม ผมมีครับ เสื้อผ้าคลุมสีดำ งั้นเอามาให้ฉัน ฉันจะ โอ้คุณอยากใส่เหรอ ครับ ใช่ ฉันอยากใส่ ช-ช่วงนี้อากาศหนาวอยู่ด้วย โอเคครับ ว้าว เท่ดีนี่ นายชื่อว่าอะไรเหรอ ผมชื่อว่า cvc8 ครับ ฉันชื่อ เอ็ม นะ ยินดีที่ได้รู้จัก cvc8 ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ คุณ เอ็ม ฉันอายุสิบเก้า ผมก็อายุสิบเก้าเหมือนกัน งั้นเราเป็นเพื่อนกันดิ โอเค เดี๋ยวฉันให้เสื้อหน้ากากดำ แต่นายต้องห้ามเอา แต่นายต้องเอาชุดนี้ ห้ามให้ใครเห็น ห้ามใครเห็นในครอบครัวนาย ห้ามให้ทุกคนเห็นเด็ดขาด เว้นแต่ฉันกับ กับคนอื่นๆที่เป็นลูกน้องฉัน โอเคครับ นี่ อุ้ยทำไมคุณต้องโยนด้วยอ่ะ นี่เอาไป ก็นายมาชนฉันไงล่ะ ฉันก็ฉันก็เลยต้องโยน หน้ากากบีอะครับ ใช่ โอเคครับน้ำงั้นผมไปแล้วนะครับ <coughs> เดี๋ยว อ๋อทุกเช้านายต้องนายต้องขอ ที ดับเบิลยู ไปเดินเล่น แล้วนายมาหาฉันทุกเช้านะ ว่าคุณอยู่ไหนครับ ป่านะ ฉันอยู่ที่ป่า ป่า ป่าอเมซอนอะนายรู้จักไหมตอนตอนกลางคืน ตอนกลางคืนตอนนั้น ตอนนี้ตอนที่ผมจะไปเดินเล่นอะ ตอนหลังจากผมขอ ที ดับเบิลยู ไปเดินเล่น ผมก็เขาก็บอกที่อยู่ของป่าอเมซอนด้วยโอเค งั้นทุกเช้ามาหาฉันนะ แล้วถ้าเป็นขอ ที ดับเบิลยู ไปเดินเล่นนะ เข้าใจไหม โอเคครับ